สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับผม ผมโน่ครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริก มะกอก ครับผม มะกอกอันนี้ไป ตำใส่กุ้งแซ่บขึ้นยังนี่ฮะเอามาเบิ่ง ส่วนผสมของมันก่อนครับ พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูแดงมะกอก ซีไทยหอมแดงครับผม เอาเดี๋ยวเราไปขัวกันก่อน
นี่เห็นนี่กัน
ขัวพริกก่อนพี่น้อง ขัวพริกก่อน ตำครับพี่น้องตำแจ่วตำไว้ไว้ครับ ต่อมาครับ เอาก็มาใส่บักกอก บักกอกใส่สองลูก ต่อมาครับ ปลาร้า ชูรสนิดนึง น้ำปลานิดนึงครับผม ตำต่อ ขึ้นเครื่องนะพัน น้ำพริกมะกอกครับ แล้วแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แจ่ว น้ำพริกมะกอก อืม ไปชิมกัน มาม่ามาเดี๋ยวมาชิมเบิ่ง น้องแจ่ว แจ่วมะกอกน้ำพริกมะกอกครับ อืม
กะเพรา ผัดกะเพราหมูกรอบ ไปไหนแล้ว
คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พบกันอีกคลิปหน้า เรากินข้าวกัน